จิตวิทยาการให้ คนเรามักจะเห็นค่ากับสิ่งที่ต้องจ่ายราคาถูกไหมคะ ผู้หญิงแพงก็จะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า เขาได้มีสิ่งที่มีค่า เขาได้ลงทุนได้อย่างคุ้มค่า เพราะว่าสิ่งที่เขาลงทุนไปมันเหมาะสมกับเขา มันมันมีค่าใช่ไหมเราต้องเป็นคนมีค่าป่ะ ส่วนผู้หญิงฟรีก็คือว่า เอ่อไม่ต้องผู้ชายไม่ต้องเปย์ไม่ต้องอะไรเลย ผู้ชายไม่ต้องดูแลอะไรเลย ดูแลตัวเองได้ กูก็ดูแลตัวเองได้ กูก็ทำงานอยู่ตอนนี้กูก็นั่งทำงานอยู่ค่ะหนู แต่ทำไมกูต้องอยู่กับผู้ชายที่เขาไม่เปย์กูล่ะ เออ มันต้องเจอกูตอนนั่งขอทานเป็นง่อยหรือยังไง แล้วเอามาทำไม ผู้ชายไม่ดูแล ผู้ชายไม่เปย์เอามาทำไม มีประโยชน์อะไร ถ้าผู้หญิงหาเงินด้วยตัวเองได้ มีเงินมีทุกอย่าง support ดูแลได้หมด ไม่จำเป็นต้องมีผู้ชายหรอกค่ะ ไม่จำเป็นเลยค่ะ ไม่จำเป็นเลยค่ะ มันเป็นภาระ มันเสียสุขภาพจิต มัน toxic มาให้เปลืองพลังงาน ไปซื้อกินดีกว่า ผู้ชายหล่อๆ ผู้ชายบาร์ฮงบาร์โฮสไปซื้อกินหล่อๆใหม่ๆ ไม่ต้องรับผิดชอบด้วย เป็นครั้งเป็นคราว ถูกป่ะ เออ ผู้หญิงเก่งบางคนผู้หญิงหาเงินเก่งเขาก็ไม่ได้สนผู้ชายแล้วค่ะ น่ารำคาญค่ะ มาแล้วไม่มีประโยชน์น่ารำคาญมาก เพราะผู้หญิงอยู่ด้วยตัวเองได้ค่ะ แต่ผู้ชายคนละเรื่องนะคะ ผู้ชายคนละเรื่องเลยค่ะ ยกเว้นไปบวช ยกเว้นมันไปเป็นพระ ไปบวช หรือมันไปเป็นคนที่จิตวิญญาณสูงๆเขาไม่ได้สนใจแล้วอะเออแบบนั้น แต่ส่วนใหญ่ยังกินขี้ปี้นอนอยู่ มันก็บ้าผู้หญิงทั้งนั้นแหละ ผู้ชายอะ หาเงินเพื่อผู้หญิงทำทุกอย่างเพื่อผู้หญิงอะทั้งนั้นแหละ ดังนั้นถ้าผู้ชายไม่มีประโยชน์เอามาทำไมมาเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะประสาทเหรอ อืม ไม่ไม่เอา ดังนั้นเขาจะเขาจะเลือกผู้ชายเข้ามาในชีวิตของเขา มันก็ต้องเลือกดีๆอะค่ะ การเงินก็สำคัญนะคะ แล้วผู้ชายก็ต้องเลือกผู้ชายที่เขารู้ว่าเขา ควรดูแลผู้หญิงยังไงอะค่ะ เออ ใครอยากได้นะคะ ศาสตร์รักศาสตร์เงิน the art of เอ่อ getting paid love ก็คือศิลปะของการได้เงินจากผู้ชายนะคะ ดังนั้นใครอยากได้นะคะ คอร์สนี้ สามเก้าเก้า ราคาดีมาก จากราคาเต็ม สามหมื่นเก้าพัน นะคะ นะ สองคอร์สนี้ คุณจะได้วิธีการ ให้ผู้ชายเปย์พูดกับผู้ชายยังไงให้เปย์นะคะ วางตัวยังไงนะคะ ในการอยู่เฉยๆผู้ชายก็เปย์โดยไม่ต้องพยายาม